สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมนะก็มีแอปพลิเคชันหาเงินฟรีมาใหม่ล่าสุดนะครับที่จะมาแนะนำให้กับเพื่อนๆนะครับในการหาเงินออนไลน์กันนะครับผ่านแอปหาเงินฟรีนั่นเองนะครับซึ่งนะครับเป็นแอปอะไรเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของคลิปนี้กันนะครับแล้วก็ในคลิปนี้จะมาสอนวิธีการดาวน์โหลดแอปวิธีการสมัครสมาชิกวิธีการสร้างรายได้แล้วก็ช่องทางการถอนเงินกันนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้เราจะมาหาเงินออนไลน์กันนะครับผมนะ ซึ่งแอปพลิเคชันในวันนี้นะเป็นแอปมาใหม่นะครับที่จะมาแนะนำให้กับทุกคนนะครับได้รับชมแล้วก็ได้ดูว่าเออมันเป็นวิธีการทำเงินอย่างไรนะครับ แล้วก็มันน่าสนใจไหม แล้วก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็สามารถที่จะดาวน์โหลดตามได้ ผมจะแปะลิงก์การดาวน์โหลดไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้กันนะครับ แอปนี้นะครับเป็นแอปของต่างประเทศทุกคนนะ ก็ไม่ใช่ของไทยเราหรอกเนาะ ก็เป็นแอปพลิเคชันนะครับที่เกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับผมนะก็เขาเขียน Playx GameBoxs ทุกคนนะจากค่ายของ Tab X Game มียอดดาวน์โหลดตอนนี้อยู่ที่ ห้าพัน ดาวน์โหลดนะครับ ก็เดี๋ยวเรานะครับไปดูเกี่ยวกับแอปนี้เปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เดือนไหนปีไหนนะครับสำหรับแอปนี้นะครับเปิดเมื่อวันที่สองพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะก็คือเดือนนี้เลยเนาะเมื่อเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับเป็นเจ็ดวันแล้วเปล่าแปดวันที่ผ่านมาเก้าวันที่ผ่านมาทุกคนนะก็เพิ่งเปิดมานะเวอร์ชัน Android ห้าจุดศูนย์ ขึ้นไป ขนาดการดาวน์โหลดพื้นที่ในการติดตั้งอยู่ที่ สิบห้าจุดหกเจ็ด เมกะไบต์นะครับผมนะ เดี๋ยวเรากดติดตั้งเลยนะครับ รู้สึกว่ายังไม่มีรีวิวของคนไทยนะนี่ทุกคนยังไม่มีเลยทุกคนนะก็น่าจะเป็น คลิปแรกนะของผมนะที่น่าจะเป็นคนรีวิวแล้วเปล่าว่าผมหาข้อมูลยังไม่เจอสำหรับคนที่ทำคอนเทนต์ในส่วนของแอปพลิเคชันนี้สำหรับคนไทยเรานะครับ โอเคทุกคนนะครับ ตอนนี้เราก็ได้ทำการ ติดตั้งแล้วก็ตรวจสอบแล้วว่ามันไม่พบไวรัสนะครับ เดี๋ยวเราจะทำการเปิดแอปพลิเคชันนี้เลยนะครับ Privacy Policy ก็กด agree นะยอมรับเลยนะครับ แล้วก็อันนี้คือหน้าต่างของเขานะแล้วก็มีโฆษณานะครับ แล้วก็ข้ามไว้นะครับ พอมาถึงตรงนี้นะครับก็คืออยู่ในส่วนของหน้าเกมนะครับ ก็จะมีในส่วนของเมนูต่างๆนะ เมนูหลักก็คือ Home แล้วก็เมนูตรงกลางก็คือ Category นะ แล้วก็เมนูสุดท้ายคือ Account ก็คือการสมัครสมาชิกนะครับ วิธีการสมัครสมาชิกก็ให้เรากดตรงนี้ไปนะครับ ที่เป็น Google นะครับได้เป็นสัญชาติของจีนไต้หวันไม่ก็ฮ่องกงนะ เราก็กดเข้าไปแล้วก็ทำการเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail ของเราเลยนะครับ หลังจากที่เราทำการเชื่อมต่อระบบกับ Gmail แล้วหรือสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เรามีคะแนนอยู่ศูนย์นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของอ่า Pet Store อันนี้คือในส่วนของการซื้อนะครับอ่าไอคอนตรงนี้หรืออวตารของเรานั่นแหละทุกคนนะ สามารถซื้อได้นะเป็นเหรียญทุกคนนะต้องใช้เหรียญนะครับในการซื้อนะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเมนูนี้นะครับ เมนู Category นั่นได้เป็นในส่วนของ short game Card Game นะ ball game คือเป็นเมนูการเล่นเกมทุกคนนะมีเกมเยอะเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมนูต่อมาคือเมนู Home นะครับนี่เมนู Home เนาะเมนู Home ก็จะประกอบไปด้วยเมนูย่อยลงมาที่ทุกคนนะเมนูอ่าตรงนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็เมนูนี้แล้วก็เมนูอันนี้แล้วก็เมนูอันนี้ทุกคนนะซึ่ง ข้างล่างนี้ก็จะมีสองเกมให้เราเล่นเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะได้คะแนนไปเท่าไหร่นะครับเขาก็เขียนไว้เรียบร้อยนะครับผมนะ เดี๋ยวมาดูก่อนเลยนะให้การในการเปิดบัญชีในการเปิดเมนูการถอนเงินนะครับนะเราก็ มากดที่ตรงนี้นะ แล้วก็เขาบอกว่าให้เราล็อกอินก่อนเมื่อกี้เราล็อกอินเรียบร้อยแล้วเชื่อมต่อกับบัญชีของ Gmail เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราต้องทำต่อมาคือ Lucky Draw หก ครั้ง ก็คือไปหมุน spin นับ หก ครั้งด้วยกัน ก็คือเมนูนี้นั่นเองนะในส่วนของการหมุน spin นะครับ ก็นี่ทุกคนนะ Open now ยี่สิบ ครั้งนะครับ อันนี้แต่ว่าเขามีเงื่อนไขแค่ให้เราทำการหมุน spin แค่ หก ครั้งเองก็จะเปิดเมนูการถอนเงินได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็จะได้ในสองเหรียญนะเหรียญก็จะนำไปถอนเงินนะ มีตั้งแต่ แปด เหรียญ สิบ เหรียญ สิบสอง เหรียญ สิบห้า เหรียญ ยี่สิบห้า เหรียญ อ่าสามสิบ เหรียญนะ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็ ห้าสิบ เหรียญนะครับ เรากด Open Now แล้วก็ดูวิดีโอไป หนึ่งวิดีโอนะครับผมนะ ก็หมุนไปทั้งหมดอยู่ด้วยกัน หก ครั้งด้วยกันเดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของการหมุนของผมครั้งที่หนึ่งนะครับ ว่าผมจะได้ไปกี่เหรียญกันนะครับ สำหรับครั้งที่หนึ่งนะครับผมก็ได้มาอยู่ที่ แปด คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ นี่คือ แปด คะแนนที่ผมได้รับมานะครับ แล้วก็รอนะครับให้เวลามันหยุดที่ศูนย์แล้วก็ขึ้นแบบนี้คำว่า Open Now นะครับเราก็กด Open Now แล้วก็ทำต่อไปนะครับ จนกว่ามันจะครบ หก ครั้งนะก็คือหก slash ยี่สิบนั่นเองนะครับ เราก็สามารถที่ไปดูช่องทางการถอนเงินกันต่อเลยนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรับชมวิดีโอจนครบ หก ครั้ง แล้วก็หมุน spin จนครบ หก ครั้งแล้ว ให้เรานะครับมาที่หน้าเมนูการถอนเงินกันต่อก็คือเมนูอันนี้นะครับ ที่เป็นสีเขียวแล้วก็มีสัญลักษณ์ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ กดเข้าไปเลย นะครับนี่ทุกคนนะแล้วก็กดว่า unlock now นะครับ เรียบร้อยทุกคนนะครับ เราก็ทำการปลดล็อกในส่วนของเมนูการถอนเงินเรียบร้อยแล้วนะครับ มาตรงนี้นะครับผมนะก็ยังมีอีเวนต์ในการหาเหรียญด้วยก็คือ invite event นะครับ ก็คือว่าถ้าหากว่าเราได้ทำการแนะนำแอปพลิเคชันนี้นะครับ ยี่สิบ ดาวน์โหลดด้วยกันนะครับ เราก็จะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน coin นะครับ หนึ่งร้อย ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ สามพัน coin สองร้อย ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ ห้าพัน coin แล้วก็ หนึ่งพัน ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ ห้าหมื่น coin สามพัน ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ หนึ่งแสน coin ห้าพัน ดาวน์โหลดจะได้อยู่ที่ สองแสน coin ด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ก็อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของภารกิจนะครับ ถ้าเราสามารถทำได้ก็ทำได้เลยตรงนี้นะครับ ต่อมาทุกคนนะก็มาที่คำว่า enter the code นะครับวันนี้นะก็ให้เรานะครับ only one invite code can be with can be find in นะ เราสามารถที่ใส่รหัสโค้ดได้แค่ อันเดียวนะครับวันนี้นะก็ ถ้าใส่ไปแล้วคุณจะได้อยู่ที่ สองพัน coin นะ ก็รหัสโค้ดอันนี้ก็คือ A ห้า J ห้า หนึ่ง หก สอง J นะครับ A ก็คือเป็น A ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็ ห้า J ก็คือตัวพิมพ์ใหญ่ แล้วก็ ห้า แล้วก็ หนึ่ง หก สอง แล้วก็ J ตัวพิมพ์ใหญ่นะครับ แล้วก็กด claim is now นะครับ คุณจะได้อยู่ที่ สองพันสองร้อย coin ด้วยกันตรงนี้นะครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเมนูเกี่ยวกับการถอนเงินนะครับ ก็คือเมนู withdraw ตรงนี้นะครับ เมนู withdraw นะครับ ก็คือเป็นเมนูการถอนเงินมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน ห้า แล้วก็ หก นะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะ หก ช่องทางด้วยกันนะ ประกอบไปด้วย PayPal Gcash Payeer Dana ที อาร์ เอ็กซ์ Tron แล้วก็ True Money Wallet นะครับสำหรับ True Money Wallet นั้นสามารถถอนได้ตั้งแต่ สิบ บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ สี่พันแปดร้อย คะแนน และ สิบสี่ บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ หกพันห้าร้อย คะแนน แล้วก็ ห้าสิบ บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่น คะแนน หนึ่งร้อยสามสิบ บาท ใช้คะแนนอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของการหาคะแนนนะครับ ก็ อันนี้นะครับก็คือเป็นการรับชมวิดีโอนะครับผมนะเรารับชมวิดีโอไปจนครบนะครับ อันนี้ก็คือว่าสามารถที่จะรับชมวิดีโอนะครับผมก็คือให้จบประมาณ สามสิบ วินาทีด้วยกันตรงนี้นะครับ เมื่อเรารับชมวิดีโอจนครบอ่าสามสิบ วินาทีเมื่อกี้ก็จะได้อยู่ที่ ยี่สิบ คะแนนนะครับนี่ทุกคนนะ ต่อมาก็เป็นในส่วนของหีบสมบัตินะครับ กดเข้าไปแล้วก็กด Open Now นะครับแล้วก็ดูวิดีโอไปหนึ่งวิดีโอนะครับ ก็จะได้ในส่วนของคะแนนเข้ามานะครับ ต่อมาก็เป็นในส่วนของวงล้อนำโชคหรือหมุน spin ที่เราหมุน spin ไปแบบเมื่อกี้เลยนะครับ อันนี้ก็หมุนไปแล้วก็ลุ้นรับเหรียญเช่นเดียวกันนะครับผมนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นในส่วนของ อ่า นี่ทุกคนนะคืออันนี้นะครับกดเข้าไป อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของอ่าไม่ใช่การหาเหรียญอันนี้คือการเสียเหรียญทุกคนนะเสียเหรียญเพื่อที่เราจะเอาในส่วนของอวตารทุกคนนะ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเมนูการเล่นเกมนะครับ ที่อยู่ข้างล่างนะ จะมีเกมให้เราเล่น อันนี้ก็เกมมออ่า category คืออันนี้นะครับ อย่างเช่นเกมนี้นะครับ เกมบอลเกมนะเกม car game อ่าใครที่อยากไป short game ก็กดตรงนี้นะ เป็นเกมเกี่ยวกับอ่าการเล่นเกมยิงนะ อันนี้ก็จะเลือกเกมนี้นะครับ กดไปเลย อันนี้ประมาณ สิบห้า คะแนนด้วยกันนะครับ ผมนะก็ ห้าสิบ วินาทีแล้วป่าที่เขาเขียนไว้นะ กดเข้าไปเลย กดโอเค คลิก play to start the game นะครับ อ่ะกดเข้าไป แล้วก็ I am okay อ่า อันนี้ก็คือ I am play now นะครับ แล้วก็เขาก็สามารถที่จะ อ่ารับได้กี่ครั้งเขาเขียนว่าศูนย์ทับห้าสิบนะครับ แล้วก็จะมีตัวจับเวลาตรงนี้ทุกคนนะ อันนี้มันเริ่มจับเวลา ห้าสิบ วินาทีนะครับ อันนี้เราก็รอตรงนี้ก่อนนะครับผมนะ อันนี้เป็น ad ของของเขานะครับ มันจะมีตรงนี้นะที่เป็นเวลานับถอยหลังนะครับ ก็คิดว่าน่าจะประมาณ สามสิบ วินาทีแล้วเปล่าของเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมแล้วก็เวลาตรงนี้มันก็ยังจับอยู่นะ ทุกคนลองสังเกตนะเราจะได้คะแนนยังไงกันนะครับตัวนี้ โอเค เข้าแล้วในส่วนของเกมนะครับ นี่ทุกคนนะ โหลดอยู่ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เกม Pix นะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ก็ยังจับเวลาอยู่ อ่า เป็นภาษาคล้ายกับภาษารัสเซียนะ กดเข้าไปเลย play นะ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็นตัวละครของเรา มีทั้งหมดนะ กระสุน หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ได้มาแล้ว อ่า สิบห้า คะแนนนะครับ อันนี้นะเขาเขียนว่า สิบห้า คะแนนถูกต้องนะ สามารถรับได้ ห้าสิบ ครั้งนะครับ คิดว่า ห้าสิบ ครั้งนี้คือเป็น อ๋อ ยิงไม่ถูกต้องเหรอ อ๋อ แบบนี้ทุกคนปั๊บ นี่ทุกคนนะ Amazing นะผมเมื่อกี้นะผมพลาดไปหนึ่งครั้งทุกคน นี่ทุกคนนะ Fantastic นะครับ อ่า อันนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคน นี่ทุกคนนะ เป็นเกมง่ายๆนะคิดว่าเด็กๆนะ น่าจะทำได้น้องๆ น่าจะเล่นได้ อ๋อ นี่นะครับผมนะก็รับไปเลยนะครับ อันนี้ก็ นี่ อ๋อ เมื่อกี้โดนโดนไม้ทุกคนนะ ไม่ได้ทุกคนนะ น่าจะไม่ผ่านด่านด่านนี้ทุกคนนะ โอเคนะ ประมาณนี้เลยเกมของเขานะ เราก็ ไปเล่นเกมอื่นได้ต่อนะ มันมีนี่ทุกคนนั้นได้มาแล้ว สิบห้า คะแนน แล้วก็ถ้าเราดูวิดีโอจะได้อีกประมาณ สิบห้า ได้เป็นทั้งหมด สามสิบ คะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ประมาณนี้เลยในส่วนการเล่นเกมนะครับ แล้วก็มีเกมประเภทอื่นอีกนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่ไป เล่นกันต่อได้เลยนะ อันนี้คือ short game car game ball game girl game นะครับ ประมาณนี้เลย นะครับผมนะสำหรับวิดีโอนี้นะครับก็การหารายได้นะครับก็คือเป็นการเล่นเกมนั่นแหละนะครับ แล้วก็ในส่วนของการหมุนวงล้อ แล้วก็เป็นในส่วนของการเปิดหีบสมบัติ แล้วก็การดูวิดีโอนะครับในการหาเงินจากแอปพลิเคชันนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจดูคลิปนี้แล้ว แล้วก็คิดว่าเหมาะกับตัวเองก็สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้ ลิงก์การดาวน์โหลดผมแปะไว้แล้วที่ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ คุณผู้ชมไปกดที่รายละเอียดคลิป แล้วก็กดเข้าไปดาวน์โหลดได้เลย แนะนำเป็นในส่วนของ Play Store นะ App Store ผมไม่แน่ใจมีหรือเปล่าปกติ จากค่ายนี้มีทั้ง App Store แล้วก็ Play Store ก็คือมีทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับ โอเค วิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ